กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ พื้นที่แห่งหนึ่ง ซึ่งแวดล้อมด้วยต้นไม้และหญ้าที่เขียวขจี บรรดาสัตว์ต่างๆ ต่างขนานนามพื้นที่แห่งนี้ว่าที่วางาม และหมาจิ้งจอกตัวนี้ ก็เป็นสัตว์ที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ ในครั้งแรกแรกเริ่มที่มันย้ายมาอยู่พื้นที่แห่งนี้นั้น มันได้พบเจอกับผู้ปกครองป่าแห่งนี้ ก็คือท่านสิงโตเจ้าป่าตัวนี้นี่เอง ในครั้งแรกที่มันได้พบเจอกับเจ้าป่า มันคิดว่าท่านสิงโตตนนี้ช่างดูดุร้ายและน่ากลัวยิ่งนัก มันไม่รอช้า มันจึงรีบวิ่งหลบไปและหนีออกจากพื้นที่แห่งนี้ทันที แต่ทว่าในวันถัดมา มันได้กลับมาสู่พื้นที่แห่งนี้อีกครั้ง และมุมหนึ่งของพื้นที่แห่งนี้ มันได้พบเจอกับเจ้าป่าอีกครั้ง แต่ทว่าคราวนี้แทนที่มันจะวิ่งหนี มันกลับแอบมองเจ้าป่าแบบไกลๆ ในระยะที่มันคิดว่าปลอดภัยดีแล้ว ในสายตาของมัน มันมองเจ้าป่าตนนี้ แล้วคิดว่า เอ จริงๆแล้ว เจ้าป่าก็คงไม่ได้ดุร้ายอะไรมากนัก ในวันต่อมาก็เช่นกัน ในวันต่อมานี้ เมื่อเจ้าป่าเดินมา เจ้าหมาจิ้งจอกตัวนี้จึงค่อยๆเดินเข้าไปหาเจ้าป่า และแสดงความเคารพ เข้าไปทักทายอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน และก็เป็นอย่างที่คิด เจ้าป่าไม่ได้ดุร้ายอะไรมากนัก แต่เจ้าป่ากลับพูดตอบกลับด้วยความเป็นไมตรี เจ้าหมาจิ้งจอกจึงค่อยๆทักทาย และวันต่อต่อมา เจ้าหมาจิ้งจอกก็ทักทายและพูดคุยอย่างมิตรไมตรี ความตึงเครียดต่างๆ จึงค่อยๆคคลายลง ทำให้หมาจิ้งจอกอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าที่วางามแห่งนี้อย่างมีความสุขตลอดเรื่อยมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความคุ้นเคยสามารถลดความอคติลงได้ ก็เหมือนในชีวิตจริงนะครับ ไม่ว่านักเรียนจะย้ายไปเรียนในสถานที่ใหม่ หรือคนทำงานที่จะต้องไปทำงานในองค์กรใหม่ๆ ครั้งแรกที่เราได้พบเจอ คุณครูหรือคนทำงานพบเจอหัวหน้าคนใหม่นะครับ แน่นอนสิ่งที่เจอขั้นแรกก็คืออาจจะมีความอคติหรือว่าบรรยากาศที่เคร่งเครียดต่อกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความคุ้นเคยเกิดขึ้น เราสามารถเข้าหาผู้ใหญ่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนได้แล้วแล้วก็ ทุกๆอย่างจะค่อยๆคลี่คลาย ความสนิทสนมและมิตรภาพไมตรีก็จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครเพิ่งมาใหม่ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้ากับ AjarnX